ครับก็สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมจะเทสระบบนะครับ แล้วก็ไล่ส่ง ระบบหัวสีให้ลูกค้า ครับที่สั่งทำไว้นะครับ แล้วก็ ส่งงานมาซ่อม แล้วก็จัดเข้าระบบแซม3นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หัวสี สั่งทำได้นะครับ ต้องการใช้งานหนักๆนะครับ รับจ้างได้ครับ สีสะอาดและก็ทนนะครับ ตัวไหนดีๆผมจะ เอามาใส่ไว้ในหัวสีเดียวนะครับไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่การใช้งานของลูกค้า ก็หัวนี้สั่งทำพิเศษนะครับสีตั้งแต่รอบแรกแล้วก็บดลำออกมาด้วยเลย หัวนี้ ที่ผมลงคลิปเมื่อวานนะครับ จะไปอยู่ที่สกลนครนะครับ ลูกค้าจะเอาไปทั้งชุดหนึ่ง ทั้งชุดนี้เลยนะครับทั้งชุดหัวสีแล้วก็เอาไปตั้งแท่นของลูกค้าลูกค้ามีมอเตอร์ของเครื่องสีรุ่นของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวมาเทสกันครับผมยังไม่ทดสอบเลย แล้วรอข้าวไหลนิ่งสักพัก เพราะว่าทุกอย่างข้างในใหม่หมดนะครับ แกนใหม่ตะแกรงใหม่นะครับผมยังไม่ขัด ผมจะเริ่มขัดนะครับ เนี่ยข้าวเดินเริ่มลงตัวแล้วนะครับ ข้าวเดินเริ่มลงตัวแล้วผมก็จะทำการขัด แกนที่ผมปรับแต่งไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ ถ้า เราสีประมาณ 2-3 สอบนะครับ เครื่องลงตัวปุ๊บ ก็จะเริ่มเม็ดสวยไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเดิมครับทดสอบหนึ่งกระสอบเหมือนเดิม ว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ มาดูระบบหน้าแปลนทำงานเริ่มลงตัวแล้วนะครับเริ่มลงตัวแล้ว เริ่มหมุนนะครับแล้วข้าวก็ออกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ข้าวก็สกปรกเหมือนเดิมครับข้าวรถเกี่ยว ข้าวเริ่มเดินลงตัวแล้วนะครับเนี่ยเริ่มเป็นเม็ดสวยขึ้นมาแล้ว วันนี้ผมเทส4หัวนะครับก่อนส่ง ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็ เชื่อในฝีมือนะครับแล้วก็ส่งหัวสีมาทำ นะครับ ทุกรุ่นในประเทศไทยนะครับผมสามารถดัดแปลงให้ได้สีข้าวไม่สะอาด ไม่สวยนะครับ ไปกับลำเยอะนะครับผมแก้ให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีงานซ่อม ทางไหนหรือว่าจะไป ผ่านไปทางไหนผมก็จะลงคลิปบอกก่อนนะครับ ก็ถ้าทางผ่านลูกค้าก็จะไม่ได้จ่ายค่าน้ำมันแพงนะครับ เพราะว่าผมผ่านไปพอดี หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกลนะครับ จะส่งหัวสีมาให้ทำที่ร้านเลย ก็ยิ่ง 100% นะครับเพราะว่าทำอยู่ที่ร้านอะไรผมครบทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ผม เทสระบบอย่างนี้ทุกหัวครับก่อนนำส่ง ครับหรืออะไรตัวไหนดีๆนะครับผมได้คัดมาที่ร้านแล้วนะครับอย่างเช่นตะแกรงผมใส่ให้ คือเกรดดีที่สุดแล้วนะครับ ตะแกรงสีข้าวเนี่ยครับ ก็งานสั่งทำพิเศษนะครับ ลูกค้าติดชุดพัดลมบดลำ หรือว่าจะติดชุดร่อน ข้าวเปลือกข้างบนก็ได้นะครับ หรือจะติดชุดร่อนหน้าไปเลยก็ได้ สั่งทำได้ หัวนี้จบที่ 5,500 นะครับ อันนี้คือลูกค้าไม่ turn อะไหล่นะครับ ถ้า turn อะไหล่มาให้ผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,800 ถึง 4,900 นะครับ รวมส่ง ก็เอาไปตั้งใส่แท่นของลูกค้าได้เลย นะครับ เครื่องเริ่มทำงานลงตัวแล้วนะครับ ดูเม็ดข้าวเลย หรือว่าใครอยากได้เครื่องถูกๆนะครับ พร้อมใช้งานเลย ของมือสองผมเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปรับแต่งให้เป็นแซม3นะครับ ปรับแต่งให้เป็นแซม3เสร็จแล้วผมก็จะลงชุดอย่างนี้นะครับ ราคาน่าจะไม่เกิน 7,500 ถึง 7,800 นะครับ รวมส่ง แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้พิเศษเหมือนติดอุปกรณ์เสริมพวกนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับ ว่าเราจะได้เพิ่มเท่าไหร่ นะครับ ยิ่งสียิ่งเดินเร็วนะครับ ครับเครื่องนี้พิเศษมาดูแกบกันครับ ดูแกบที่ชุดพัดลมบดออกมา เนี่ยครับ จะละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ ผมดัดแปลงนะครับ เครื่องยิ่งเข้าล็อกยิ่งจะสีเร็วขึ้นนะครับ หนึ่งกระสอบจะหมดแล้วนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีงบ ประมาณนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามผมก่อนนะครับ จะเปลี่ยนแกน สีข้าวแล้วจัดเข้าระบบแซม3ก็สามารถส่งมาให้ผมทำได้นะครับ ที่ร้านเลย ลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับ แต่ว่าเวลาผมออก ไปซ่อมทางไหนนะครับ ผมจะลงคลิปบอกก่อน ถ้าผมผ่านก็ โทรมาได้นะครับโทรมา ผมก็จะล็อกคิวไว้ให้ อันนี้ลูกค้าจะเอาไปรับจ้างโทรมาหาผม ก็รับจ้างได้ครับ รับจ้างได้ตัวนี้ประหยัดเวลาไม่ต้องมาบดลำให้เสียเวลานะครับ ข้าวก็สกปรก อย่างนี้เลย แต่ว่าทำไมหน้าแปลนแซม3มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะ ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรออกมาเลย นะครับหนึ่งกระสอบ น่าจะประมาณ15นาที นะครับไม่รวมผมอัดคลิป ก็อยู่ที่ประมาณ12นาทีนี่เนี่ยแหละครับเหมือนเดิม ใช้เสร็จปุ๊บนะครับหน้าแปลนแซม3การใช้งานที่ถูกหลักนะครับ คลายออกแล้วก็ เคลียร์เม็ดข้าวออกมานะครับเพื่อที่ มอเตอร์ของเราจะสตาร์ทครั้งต่อไปนะครับ มันจะได้เบาลงนะครับ คาปาสตาร์ทระเบิดนะครับสาเหตุหนึ่งนะครับลูกค้าไม่เคลียร์ข้าวออกนะครับ ไม่เคลียร์ข้าวออกแล้วเวลาสตาร์ทมันใช้งานหนักเกินไปนะครับกำลังมันเกิน ครับเคลียร์ออกปุ๊บแล้วค่อย สับสวิตช์หยุด ครับวันนี้ไปอยู่ที่สกลนครนะครับเดี๋ยวผมจะแพ็คส่ง ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับสวัสดีครับ